ใกล้เนาะพระอาจารย์ให้ปริศนาธรรม เพิ่นฝันดีค่ะพระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นนางฟ้าสี่ทิศลงมาโปรยทานเดี๋ยวสิพามาเบิ่งประตูใกล้ๆอยู่ซื่อเพิ่นก็บอกให้มาเบิ่งตรงประตูนะคะเนาะหาได้โตดี
โทรมาอีกตัวสัน
เบิ่งกันเนาะป้าอยู่ประตูกะสร้างบ่เห็นเนาะนี่เด้ค่ะสวัสดีค่ะเบิกทรัพย์นาคีเด้อค่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ย
ถวายผัก
เดี๋ยวจะสิใส่ตาฉันเด้เนี่ย
ถวายเครื่องครัวนะคะ พระอาจารย์ เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยว
เป็นตัวใดล่ะ
ตายอันนั้นอยู่ไกลบ่เห็นแต่ตา รู้ไหมว่ามันออกตัวไหนเมื่อวาน
ค่ะ
008นั่นนี่
อ้าวเมื่อวานบอกอันนี้ค่ะ
ซื้อน้ำกับ
เมื่อวานนี่ไอ้แม่เขาถามว่าอันฝันตองหวัดไปแอดว่าสั่นฝันได้9308อีแม่ว่าสั่นโทรหากัน มันออกได้ก็
มันออกข้าน้อยจ้ะ
นั่นน่ะ
ห้าน้อย 008 เด้
008 จ้ะยังว่าโอ้
เป็นตัวเลขไม่ใช่
ซื้อบ่ล่ะ
ย อันเดาว่าท่าน
อันนี้บ่หูจักห้าน้อยเรียนบ่เป็น
ตัวแดงๆอะแม่
ตัวสีแดง
อันนี้ถวายนี่ครับ
ขายแล้วรวย
อยู่ดีๆพระอาจารย์ก็ว่า
อันนี้เชียงแล้วยางปะถวายยางของ
ตัวอีหยังตัวแดงๆอยู่ประตูพระ
ตรงไหน
นั่นแม่แดงๆอ่ะ
อาจารย์เพิ่นว่า
โอ้ยมันมีแดงหมดเนาะรวยด
เออนั่นแหละ
ี
เนี่ย
ขายแล้วรวย
นั่นแหละ
รวยดีว่า
เออไม่
รวยครับ
ซั่น
บ่แม่นนี่มือบ้านนี่ มือคืนนี่ เจ้าอย่ามาใส่ปัญหาข่อยคิดออกแล้ว มือคืนนี่เจ้าฝัน มือคืนนั่นเจ้าฝันว่านางฟ้าลงมาจากวัดสีทิศ
โอ้
เออ
จ้าอยู่ประตูเป็นนางฟ้า
มาสีสายโปยท่าน เราเลยให้มาเบิ่งนี่คือว่าเฮาสิรวย้สิขายของดีสินั่นข่อยฮู้แล้ววันนี้เอ้า
มา โอ <laughs> ค่ะค่ะพระอาจารย์ว่าไปเบิ่งอยู่ประตูเด้ออีหยังแดงๆว่าซั่น
ดีขายแล้วขายแล้วรวยเร็วรวยดี
เดี๋ยวสิพาอัน FC ไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพระอาจารย์ให้ปริศนาธรรม เพิ่นฝันดีค่ะพระอาจารย์เพิ่นฝันเห็นนางฟ้าสี่ทิศลงมาโปรยทานเดี๋ยวสิพามาเบิ่งประตูใกล้ๆอยู่ซื่อเพิ่นก็บอกให้มาเบิ่งตรงประตูนะคะเนาะหาได้โตดี
โทรมาอีกตัวสัน
เชื่อ คน
เบิ่งกันเนาะป้าอยู่ประตูกะสร้างบ่เห็นเนาะนี่เด้
ไป
9999 นี่
อ๋อจ้าผู้ตาดีผู้ตาดีเจ้าค่ะ
<laughs> อยู่ถุงเงินนางฟ้านะ จ้าอยู่ถุงเงินนางฟ้า
เห็นบ่เพิ่นก็ยังไม่เห็น
นี่ค่ะ
นั่น
ประตูของ
เรายังเข้าไปยังแล้วเรายังไม่เห็นนั่นน่ะ
พระอาจารย์นะคะ มีอย่างน้ออยู่ประตูแดงเมืองเกิงพระอาจารย์เพิ่นว่า ก็เลยมาเบิง
นี่เด็กอยู่อันไส้ผ่าแล้วอยู่ถุงอุ้มถุงนั่งกวักแล้วแหละเลขเก้านะ
ค่ะอยู่มาเบิงใกล้ๆอยู่ถุงอุ้มนางกวักนะคะ
อยู่ถุงนั่งกวักแล้วนะ
แค่ประมาณ1-2 อาทิตย์นี่ประมาณ
ค่ะ เบิงกระจานนะคะ 9999ค่ะ
ก่อนวันที่ 10 เดือนหน้าเด้อ
ออก 08 008แล้วก็อะไรอ่ะพ่อแล้วหนูเขียนอยู่ที่พ่ออีกใส่หัวนี่วะไม่เมื่อวานเมื่อนี้ยังไม่ออก
เมื่อวานคุณแม่เพิ่นโทรไปถามเรื่องเครื่องบวงสรวง
วันนี้ยังไม่ออก
บ้านนี้ก็เลยเว้ากันว่าเรื่องเลขนี่ละจังใดจังถูกกันเรื่องเลขก็เลยว่าอันฝันได้เด้ฝันดีแล้วว่า แม่ก็เลยถามว่าฝันตัวใด แอดก็ได้บอกไปว่าอันฝันมันหลายตัวซื้อไว้บ่ล่ะ ก็เลยว่า90308
มามาพ่อมา
ออกห้าน้อยบ่
จ้า
บ่แม่นสิออกห้าน้อยบ่เพิ่นว่า เอาก็ซื้อตัวซื้อบ่เป็นได้ห้าน้อย <laughs> บ่เคยซื้อห้าน้อยซื้อบ่เป็นทางนี้
อ๋อ
ซื้อเป็นแต่ล็อตเตอรี่
17ค่าใจน่ะแต่ว่าก็ถามเราอยู่
ก็คือบ่ซื้อ
แต่ว่าอยากรู้ว่าแต่อยากถามเราซั่นเด้อยู่ไสน้อ
อักไว้ตั้งหลายมื้อน่าสิซื้อเนาะ ออกห้าน้อยว่าซั่น
ไปรับพรกันจ้าคนสวย
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์เอื้อนรับพ้องนะคะนี่ค่ะ ผู้ใดสิร่วมบุญเชิญที่วัดได้เด้อจ้า add ไลน์มาเด้อจ้าวันที่25บวงสรวงเปิดโชคเปิดใจเปิดภูมิ เปิดโชคเปิดลาภเปิดความเป็นสิริมงคล ผู้ใดมาร่วมบุญก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยตลาดเมืองทองค่ะ สายบุญตลาดเมืองทอง ร่วมทำบุญผัก เป็นเครื่องครัวเป็นผักเป็นพริกเป็น เครื่องครัวต่างๆนะคะ รับบุญน้ำกันเนาะค่ะ สายตลาดเมืองทองตลาดเมืองทองค่ะ
เอาแม่เอาเด้อโยมพ่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุสาธุ
ขอเจริญรุ่งเรืองเด้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มาร่วมสร้างน้ำลูกมาถวายนั่นถวายนี่โอ้เป็นยังบุญกุศลขอให้พ่อกับแม่นี่มีแต่ความสุขความเจริญ การงานการค้าขายการเงินนี่ขอเจริญรุ่งโรจน์เด้อพ่อเด้ออย่าให้มีนับของนับค่า เงินข้ามกำแก้วไหลมาเทมาครอบครัวก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขเอาสาธุ
สาธุสาธุ
ฝากในเด้อแม่
ติดตามทางช่องเด้อแม่เลขหลายหลายเป็นแนวทาง หลายอาจารย์แล้วแต่ว่าเฮามัก
ไอ้พ่อเราใส่หมดแล้ว
เห็นว่าค่ะ
พ่อ
มีแนวทางหลายอาจารย์เฮาพิจารณาว่าเฮามักอาจารย์ใดจังซี่นะ
ขอแห้งในโยมพ่อ เอา